สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น จากความคาดหวังว่าเฟดจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้ โดยวิเคราะห์การซื้อขายสัญญาล่วงหน้าอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นของสหรัฐ นักลงทุนให้น้ำหนักเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการคาดการณ์ว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งนี้ และให้น้ำหนัก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิม ในการประชุมเดือนพฤศจิกายน ขณะที่วันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ รายงานใบอนุญาตก่อสร้างบ้านคาดว่าจะออกมาใกล้เคียงเดิม ขณะที่รายงานจำนวนที่อยู่อาศัยเริ่มสร้างคาดว่าจะออกมาลดลงจากเดิม ส่วนดัชนีดอลลาร์ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูง เช้านี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่งหก จุด ด้านค่าเงินบาทแข็งค่าลงมาจาก สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ต่อดอลลาร์ มาปิดที่ระดับ สามสิบห้าบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้ค่าเงินบาทอ่อนค่าอยู่ที่ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์ สำหรับราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นในรอบ สิบ วัน โดยสามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญได้ สำหรับกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันถือครองที่ แปดร้อยแปดสิบจุดสองเจ็ด ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ในทางเทคนิคราคาทองคำยังคงอยู่ในช่วงปรับฐาน และมีโอกาสที่ราคาทองคำจะทรงตัวหรือปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญ ต้านที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ